โอเคกดถ่ายแล้วเอา นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
รู้สึกว่าแมปมันน่าจะไปข้างหน้าเนี่ยนะ
โอเคครับโอเค
เห็นแผนที่บอกเงี้ย
โอเค อ๋อ ร้อนร้อน โอ้ยหนาวหนาวดิไม่ใช่ร้อน โอ้โหควันเยอะจัง
เฮ้ยฉันได้ปืนมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
ใช่
รีบเลย
ครับ
โอ้ยคืนนี้เราน่าจะรอดนะเนี่ยหิมะก็ตก
อ้าวเผาให้หมดเลยไฟจะได้แรงๆจะได้อุ่นๆเพราะหนาวมา
หนาวจัง โอ้ หนาวเย้
รู้สึกว่าเมื่อตะกี้นายจะแก่แดดใช่ไหม
ฮะ
อยู่ดีๆร้อนก็เอ้ยอยู่ดีๆหนาวก็พูดว่าร้อน
ไม่รู้ดิเออ โอ้ยเรานอนดีกว่า
เอ้ย
ตะ
ทำไก่ปิ้งดีไหมทำไก่ปิ้งดีไหมแดกแม่งอะ ดูข้างหลังนายดิ
ไก่ปิ้ง อีกแล้ว <laughs> นอกเรื่องอีกแล้ว
เราไม่ได้กินอาหารมา2 วันแล้วอะ
3 ปี <laughs> ไม่ใช่เลยครับ โอ้
ใช่
โอ้ยโอเค
พูดเล่นอย่าพูดเล่นดิเดี๋ยวผ่านไป3 ปีจริง
โอ้ยโอ้ยสบาย
คำถามเราคือเรามาเจอแคมป์นี้ได้ไงเว้ย
แคมป์นี้แคมป์นี้ว่ะแคมป์นี้เมื่อกี้เราเดินมาตรงนี้แล้วก็เจอแคมป์
เออไม่ใช่เดินตรงนี้ดิตรงนู้นนู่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 น
อ๋อใช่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 
เนี่ยเราตามแผนที่มาเนี่ยเราตามแผนที่มาเนี่ย
ใช่
รู้สึกว่าแผนที่มันจะสุดแมปแล้วนะไม่เชื่อนายเอาไปดูดิ เอาไปดูดิเนี่ย พวกเรามาสุดแผนที่แล้วอะ
รอแต่ว่าฉันยังไม่ดูหรอก นะ
โอ้ยตกใจไก่ อือหือ
อู้ฟ้าผ่า
เอ้ยโอ้โหฟ้าผ่า
งั้น เรารีบ
ฟ้าผ่าได้ไงเนี่ยนี่หิมะตกแล้วเนี่ย
งั้นเรารีบนอนกันดีกว่า
โอเคปะดับนายไปนอนก่อนเลยเดี๋ยวฉันดับไฟให้เอง
โอเคเอ้ยขอเตียงหน่อย
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
ขอเตียงหน่อย
มาเดี๋ยวฉันวางให้เอง นายนอนตรงนั้นฉันนอนตรงนี้นะแยกกัน
โอเค
เดี๋ยวโดนตุ๋ย
โอเค โอเคดับไฟเลยนะดับไฟเองแล้วกัน
บ๊ายบายนอนกันเถอะ
บ๊ายบาย โอ้ถ่ายยังเนี่ยถ่ายแล้ว เอา
เออ
นี่เราตื่น
เอ้าแล้วไหนกล้องนายอ่ะแล้วไหนกล้องนายอ่ะ
เนี่ยฉันถืออยู่นี่กล้องแคนนอนเลย
เอ้าถืออยู่ไม่ใช่เอามัดหัวไว้อยู่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เห็นอยู่บนเนี่ย
ไม่ตอนนี้ซื้อกล้องใหม่มาแบบ HD ภาพมันจะชัดเอาได้หันก้นมาให้ฉันนะมัน โอเคนะ
โอ้จุดไฟก่อนดีกว่าหนาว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 จุดไฟก่อนจุดไฟก่อนหนาว ผ่านมาวันเดียวของขนลุกสู้เลย
งั้นเราว่าเรา
ไม่ต้องไม่ นายไม่ต้องถามอะไรขนลุกแน่นอน นอนน้อยลุก
เดี๋ยวเรา
เอ้ยบิดก่อนบิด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 อ้าบิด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 อ้า
ดูแผนที่สิว่า มีอะไรบ้าง
อุ้ย
อะไรไปเถอะเราไปทางนี้เถอะไปทางนี้กันดีกว่า
เฮ้ยนายรู้สึกว่าเราจะเจอคนป่าด้วยนะ
ไหนอะ
นู่นนะวิ่งนู่นไม่นู่นนะนุ่น
งั้
ไปดูดิ
นรีบไปเถอะครับรีบไปรีบไป
เออเราไม่ต้องสนเขาไม่ต้องสนเขาดีกว่าไหม
อ่ะรีบไปครับ
เพราะว่ายังไงเขาเหมือนเราอะ
เออรีบไปกันดีกว่า
ตาย
ถ่ายปุ๊บก็นี่เลยนะเอาไปเถอะไป
ไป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 
เฮ้ย
เอาเอ้ยถึงว่าสิทำไมเราเจอแคมป์
เฮ้ยกล้องซูมไปหน่อยโอ้ยเจอแคมป์เจอแคมป์เย
โอ้นายจะ
้
ฉันเดินไปแล้วอะ
เย้เจอแคมป์เจอแคมป์อุ้ยอุ้ยฟ้าผ่า
เอ้ยไม่ใช่กระท่อม
เออ
เอ้ยทำไมหิมะเยอะจังเลยเนี่ยขุดหิมะออกดีไหม
เอ้ยจำไม่ได้เอ้ยเมื่อกี้ค่ะเปิด iPhone ดูข่าวนะว่าแถวนี้เขาบอกว่าหิมะมาถล่มอ่ะไม่มีเหตุผลเลยว่าถล่มได้ไง ไม่มีด็อกเตอร์ยังไม่ทราบเลยครับถล่มหนักด้วยที่เนี่ย
อ๋อเหรอ
แต่มาถล่มแค่ช่วงเดียวอ่ะไม่รู้ทำไมนะ
แสดงว่าตอนนั้นมันน่าจะหิมะมันน่าจะลื่นหรืออะไรมั้ง
เหรอข้าลองเข้าไปสิ
เออว่าลืมไปหิมะไม่ใช่คนนี่หว่ามันจะลื่นได้ไงเอ้ยก่อนอื่นนะเราดูของในกล่องก่อนดีไหม
อ๋อมีแค่ซุ้มเห็ดเนี่ย
โอ้โหซุ้มเห็ดโอเคเราไม่ได้กินข้าวมานานแสนนานแล้วนายเอาไปสองเราเอาไปสอง
เมื่อกี้ข้าเปิดมอดไว้ <laughs> ไม่ใช่แหละ ทำไมหิมะมาถล่มเยอะจังนี้
เอ้ยไม่รอเลย
โอ้ยอย่าเข้ามาเดี๋ยวจะ
รวมร่าง รวมร่าง
ถ่าย รวมราก
แป๊บหนึ่งนะน้องโทรมา
เออเราดูบ้าน
โอ้โหฉันว่าที่นี่มันน่าแปลกๆไงไม่รู้นะเริ่มพอนายเริ่มปิดกล้องปิดเปิดใหม่ปั๊บ ฟ้าผ่าเลย
ไม่รู้สิมันอาจจะเป็นที่สัญญาณเลยก็ได้ เออแล้ว
สัญญาณเอ้ยฉันสังหรณ์ใจไม่ดียังไงก็ไม่รู้นะรู้สึกมันจะเกิดอันตรายอะไรสักอย่าง
ฉันก็ว่าเหมือนกันนะแต่ว่าหิมะถล่มเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้ใช่
ไม่เคยเห็นมาถล่มเยอะอย่างนี้มาก่อน
เฮ้ย ใช่
โอ้นาย
เออเดี๋ยวนะนายลองปิดกล้องนะปิดกล้องก่อนนะปิดกล้องก่อน
โอเคกดโอเค
โอ้ชัดไปเลยอ่ะ
ปิดกล้องแล้วเปิดใหม่ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันอยู่นี่ ปิดกล้องเปิดหน่อยเหมือนเมื่อตะกี้ยังไงก็ยังผ่า
โอเคนะทำ
เฮ้ยเสียงดังซี่อ่ะเฮ้ยไปเลย
เสียง โอ้ยโอ้ยหิมะถล่ม ช่วยด้วย
เฮ้ยนายเป็นไรมากไหม
ช่วยด้วย
เดี๋ยวฉันไปช่วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
นายเป็นไรมากไหม
ช่วยด้วย
เดี๋ยวฉันขึ้นลงไป
ขอบคุณ
ขึ้นมาแล้ว มาเดี๋ยวฉันช่วย
โอ้ยรู้สึกจะเจ็บขาแล้วเนี่ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็น TNT ระเบิดนะ
แล้วใครระเบิดล่ะ
หรือว่า ฉันก็ไม่รู้นะ
แต่ดีนะเนี่ยว่า
เราจะมองรอบๆดูซิเผื่อจะเจอคน
แต่ดีนะว่ากล้องยังไม่พังอ่ะ ยังถ่ายได้ต่อ
โอ้ มึงเอ้ยคุณนี่ไม่ห่วงชีวิตเลยนะห่วงแต่กล้องอย่างเดียว
เราเข้าใจว่ากล้องมันสำคัญมาก ไปเถอะรีบขึ้นกันเถอะ
ทันยังไงเนี่ย
โอ้ กล้องนี้ฉันซื้อมา
โอ้
3 ล้าน
มาดูหลุมดิ
โอ้โห
เฮ้ยนั่นไงระบบ redstone
เฮ้ยตึงตึงตึง ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่แล้วไปเถอะ
เฮ้ยโทรศัพท์เข้าอ่ะ ฉันขอรับแป๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มีใครแน่เลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮีโร่บาย ฮีโร่บาย
ฮัลโหล
ฮีโร่บาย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  วิ่ง วิ่ง โอ้ยฟอร์
วางสายเบอร์แล้วปิด ไปเลยโว้ย
เว
โว้ย้
ยวิว
แอมโดนกบ
ฮีโร่บายฮีโร่บายยังอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยู่
เปิดดิลูกโซลี่
เฮ้ยมันมีจุดแดงๆด้วยอ่ะมันมีจุดแดงๆแถวนี้ด้วย ในแมปอะมาดูดิ
ฮะ
ไปดูมันจะมีจุดแดงๆเล็กๆอยู่อ่ะคล้ายๆอมส้มอ่ะ
ไหน
ไปตรงนั้นกันไหม
ไหนจุดแดงๆของนาย
เอ้ยนายเอามาเถอะนะเดี๋ยวฉันพาไปหาเอง
เอา
เอ๋อนายอย่าโดคิงสิ
ไม่ได้ดูมาเอง
เอ
เดี๋ยว้ฉันจะซูมกล้องดูก่อน
ย ตามฉันมาเลย
แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยถ้าเราตรงไปทางนั้นแม่ก็เจอ Herobrine เฮ้ยฉันว่าหลบ Herobrine ก่อนดีไหมเพราะ Herobrine นี่รู้สึกว่าจะไม่ใช่ธรรมดานะ เอานายอยู่ไหนเนี่ย
นี่เราก็หนีมาเจอแคมป์แล้วละ
อยู่นี่ มันหนีมันหายไปยังอะ ลองหันไปดูใหม่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮีโร่ไป ฮีโร่ไป
Herobrine
ฮีโร่ไป
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย ที
เอ้ยใครจามที่บ้านฉันเนี่ย ที่ชาขับฝันไปเองเหรอเฮ้ย
Happy birthday to you
เอานี่ข้าฝันไปเหรอเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะสุขสันต์วันเกิดนะวี
เอาเฮ้ย เฮ้ยแล้วนายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อะตายอะไรพวกเราจัดงานวันเกิดให้นายอยู่ไม่ใช่นายฝันร้ายเหรอ
เอาเหรอ เอาเหรอแล้วนายอ๋อนายคน โอ้ยมาไป
แต่ว่านะไอเนี่ย ชื่อจริงมันชื่อ Herobrine แต่ชื่อเล่นมันอะชื่อโล
โอเค
เอามาแต่งเพลงนะโลโลลีโลลีโลลีโลโลลีโล
ไม่ใช่ โอ้ยแล้วนี่มันเกิดฉันเหรอเนี่ย
นี่ไงเค้กงานวันเกิดนาย
แล้วทำไม
ครบ
รอฉันด้วย
อายุครบ20 ปี
โอเคอร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ได้กินอะไรเนี่ยนะอร่อยเนี่ยนะ
ไม่เมื่อกี้ข้ากินจิบจิบ
ไม่หายแม้แต่นิดเดียวเลยนายกินเถอะเร็ว ไม่ต้องรู้ว่าฝีมือฉันเป็นยังไงอ่ะ
อืมอร่อย โอ้
อ้าว
อร่อย
โอ้โหมันเกิดนายก็จริงนะแต่นายไม่น่ากินหมดขนาดนี้นะ
เอา
งั้นเดี๋ยวจะไปทำใหม่ให้คนอื่นกินก็ได้
เอาแล้วอ๋อตู้เย็นนี่นะ
เอ้ยไม่ใช่ทันเอ้ย โลออกมาเราจะเอาใครที่อยู่ในกล่องที่เราทำเผื่อไว้
ทำไมต้องมาอยู่ในตู้เย็นด้วย เออ
เอาก็เค้กต้องเอาไว้ในตู้เย็นไง
โอเคเอาแล้ว <laughs> แล้วไปจำปาจำปากัน โอ้
โอเคได้เค้กมาแล้วพวกเรามากินกันเลยว้าว
เย้ เย้
เฮ้ยเดี๋ยวเหลือไว้ให้สี สีมากินแล้วสีสีมากิน มากินแล้วสี
จะกินยังไงล่ะ
ก็เข้ามาสิ อ่ะโอ้โห
อ๋อไม่บอกเราประตูอยู่ด้านล่างไม่บอก
เออฮะก็นายไม่เจอโอ้โห ประตูปิดต่อหน้าต่อตา
มาเลยไปไปไปกินเค้กเลยครับ
เอาไปกินให้หมดเลย
โอ้
กินให้หมดเลยกินให้หมดด้วย โอเคนายกินหมดแล้ว
เอา งั้นเอาแล้วข้าเห็นเอ้ยแต่ที่ข้าฝันไปล่ะ แล้วข้าฝันเรื่องอะไร
ถ้า เออเออใช่ตอนที่นายหลับไปอ่ะมีเรื่องระเบิดเกิดขึ้นอ่ะ
เหรอ แล้วตัว
ตรงประมาณแถวๆที่เขาเล่าว่า หิมะตกเอ้ยหิมะถล่มอ่ะ
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อแล้วที่ข้าฝัน
แล้วมีแคมป์แล้วก็มีแคมป์อยู่แถวด้วยอ่ะ
แล้ว
จะมีกระท่อมระเบิดด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่มีระเบิดแถวๆนู่นภูเขา
ตรงนู้น
เอ้า แล้วนี่ข้าเฮ้ยเฮ้ยเลิกแล้วทำไมข้าฝันตรงกันเลยอะ
อ๋อ
ค่ะฝันเรื่องอะไรกันอ่ะ
นายฝันถึงนายฝันถึงใครเหรอ
ใช่
ฉันฝันถึง HEROBRINE
จูบมึงอย่างไงวะไอ้บ้า
อย่าบอกนะว่านายฝันถึงท่านผู้นั้นอีกแล้วอ่ะ
ใช่คู่นั้นเหรอ
เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยปวดหัวโอ๊ยปวดหัว
ใช่ไหม
เจ้าจะต้องตายเจ้าจะต้องตายเจ้าจะต้อง
โอ๊ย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  โอ๊ย
เป็นไรเป็นอะไรหรือเปล่า
ตายเจ้าจะต้องตาย
โอ๊ยปวดหัว ข้าปวดหัวจังเลยอ่ะ
เอ้ยแป๊บนึงนะรู้สึกว่าไอ้นี่หัวมันใหญ่เกินไปรู้สึกคล้ายๆเป็นหน้ากาก เฮ้ยนายถอดออกมาให้ดูหน่อยดิ
ใช่ถอยดูดิ
เฮ้ย เอ้ยสวัสดีครับโอเคนะครับ อันนี้คือ
ก็นะฮะไอคลิปที่เราถ่ายไปเมื่อตะกี้นะฮะใครอยากรู้เบื้องหลังนะฮะไปดูตอนก่อนจะจบนะฮะ
ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะตัดเบื้องหลังเนี่ยน้ำปัดนาวเอ้ยไม่ใช่น้ำปัดนาวเขาจะไม่ได้ตอนนี้ครับ อันนี้ทีนี้อันนี้คลิป
ก็คลิปน่าจะลงพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่
ไม่รู้ดิครับ อันนี้ เรา
นี่ก็ไม่แน่ใจนะฮะ
ฮีโร่บายเอาฮีโร่บาย
เฮ้ย เฮ้ยพี่อย่าไม่นั่งดิอย่าไม่นั่งหมู
ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมฮีโร่บายเขาไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่า
บ้านเขาทำงานก่อสร้างครับ
เสียไม่เสีย
ครับดึงดึงดึงแดงดึงบางเบ่ง <laughs> no
ฟัง
โอเคนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า map อะไรนะครับ พูดตามชื่อเลยครับ map
เป็นเซิร์ฟเวอร์ของพวกเรานะฮะแต่ว่า
ได้นะฮะ
แต่ว่าพี่วีเขาสร้างคนเดียวฮะ เอ้ยไม่ใช่คนเดียวดิก็หลายคนอยู่ฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ครับโดยใช้
VRPG Land นะครับ
ID สมาชิกฮะ PVP กันไม่ได้
ครับปากิจก็ว่าจะทำอยู่นะครับ แต่ว่าขี้เกียจทำครับ
แต่ว่าผมว่าไม่ลงดีกว่านะฮะเดี๋ยวมันกระตุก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 
กระดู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 
กระตุก
เกีย
กระดูกระดูกระดู
กระตุก เซิร์ฟนี้ก็นะฮะก็มีคนมาเล่นก็ น้อยนะฮะ
ก็อันนี้เปิด
ก็ดีเหรอ
กันแค่นี้แหละครับ เรื่องจริงมีเรื่อง10กว่าคนนะครับที่เข้ามานะครับ โอเคครับ
จ้าฮะนี่ฮะพ่อผมมีป้ายคนที่อยู่เกาะไหนเกาะนู้นเกาะนี้อยู่ฮะพี่
เอาครับ
มาพาไปดูหน่อยพี่
อยากมาอยู่ด้วยก็สามารถคอมเมนต์คลิปด้านล่าง และอย่าลืม subscribe กับไลค์คลิปคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคมาดูกันตรงนี้ครับ
ครับใครอยากเพิ่มใน Skype เดี๋ยวพี่ก็จัดไปด้านล่าง
เดี๋ยวจัดให้ครับ อยากรู้จักกับใครอยากคุยกับใครก็ครับ
ใช่
add Skype พวกเขาไปได้เลยครับ
ใช่
ใครมาฮะ
แอดมาแล้วก็ถามจะถามว่า
แต่ว่าผมจะบอกนะฮะไอคนที่ชื่อว่า Assassin นะฮะผมขอบอกอย่าง ผมขอบอกดีๆเลยนะฮะคำคมดีๆนะฮะ อย่า add มัน
ครับผมก็ว่า
อะไรอะไรก็อะไรก็โทษกูเลยนะไอ้เหี้ย
นั่นแหละนี่แหละที่ผมไม่อยากให้มันอยู่ด้วย
โอเคครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ไม่ได้มาทัวร์เมือง NPC นะครับ โอเค
ก็นะฮะใครอยากได้ที่เติมนะฮะก็พี่ครับลิงก์ด้านล่างใช่ไหม
ยังครับยังครับ
ใช่
ถ้าให้คอมเมนต์ก่อนครับ ถ้าเกิดต้องการนะครับ add Skype มาได้ตรงนี้เลยนะครับ
จะ add Skype หรือจะคอมเมนต์ใต้ description ก็ได้
ครับ สามารถ add Skype นะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ใครอยากเล่น
พี่ก็พาไปพี่ไปดู
อะไรด้วยก็ Skype เอ้ก็คุยใน Skype หรือใต้ description นะฮะใครอยากชวน
ได้
เกมอะไรด้วยนะฮะ
อยากจะให้เล่นเกมอะไรก็ได้เลยครับ
ได้
อันนี้เป็นแค่คลิปพิเศษ
ได้เลย
ถ้าพวกคุณอยากจะเล่น map ที่ผมถ่ายหนังตอนนั้นนะฮะจะจัดให้เลยฮะ
ครับ ลืมไปครับ ตอนนี้กำลังรับสมัครนะครับ
แต่ว่า
รับสมัครทีมงาน VRPG เพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ
ครับ
ใช่
ก็คล้ายๆกับโรงเรียนแหละครับแต่ว่าต่างกันนิดหน่อยครับก็คือคนถ่ายหนังเราน้อยฮะ
ในคนเท่านั้น
ครับ คนถ่ายหนังเราหนึ่งเราน้อยนะครับ
ใช่
แต่เรื่องจริงเพื่อนในสกายเราเยอะนะครับ <laughs> แต่ยังไม่ค่อยเรียกครับ
แต่ว่าพวกเขาไปรับได้แต่คนเดียวครับ
ครับงั้น
เพื่อนตั้งเยอะแต่ไม่ on แต่ on น้อยๆเนี่ย
ครับ งั้น งั้นตอนนี้เรารู้สึกว่า Herobrine มาแล้วไม่ใช่ครับ อันนี้บ้านคุณ
นี่ฮะฮีโร่บอยเนี่ยพี่เนี่ยฮีโร่บอยเนี่ยขี่หมูอยู่เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าบ้านใคร
ไม่เอา
อันนี้บ้านคุณเอิร์ธนะฮะ
ถ้าบ้านคนอื่นใครอยากเข้ามาใครเข้ามาแล้วก็จะ อาจจะไม่ได้ OP นะฮะก็คือพวกผมเล่นก็ถ้าหลายคนจะถามว่าพี่รู้จักกันได้ไงพี่ครับ
เรารู้จักกันได้ไงเหรอครับ
คนที่ทำให้พี่วีเขารู้จักนะฮะก็คือแอสซัสซินครับ
ครับ
ส่วนคนที่ทำให้ผมรู้จักแอสซัสซินก็คือท่านฟรีมนะฮะ
โอเคครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเบื้องหลังเพียงเท่านี้ครับ เอ้ยไม่ใช่คลิปเบื้องหลังสิครับคือคลิปโบนัส
เป็น
เป็นโบนัส
คลิปโบนัสพิเศษนะฮะ
ที่เราแถมให้นะครับ
ถ้าใครอยาก
อ่า
ไปเล่นถ้าใครอยากชวนพวกผมไปเล่นอะไรด้วยนะฮะก็คอมเมนต์มาได้ฮะแต่ถ้าเซนโลแอปเนล
ไม่แอปโนสโลมผมไม่เอา
ฮะแต่ถ้า GTA DC ไม่เป็นไรครับ
GTA DC ครับโพสไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับการโพสคลิปแล้วนะครับ
ครับ
งั้นก่อนจากลาครับทุกคนครับ
ครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปดูอยู่นะผมว่าจะไปดูอยู่
ก่ อนจากลาครับ ก่อนจากลาขึ้นมาบนเตียงครับ ขึ้นมาบนเตียงครับ
เออเยอะแล้วปรับไปตอนกลางคืนฮะ
มาบนเตียงครับครับ
แอสซัสซินครับนอนครับ
นอน
ฮีโร่บายครับนอนฮะ
เอ้ยที่
นอนกันให้หมดครับ
นอนครับ ฮีโร่บาย
นอนฮะนอนไอ้ฮีโร่บายนอนเดี๋ยวนี้
ให้ฮีโร่บายนอนดิให้ฮีโร่บายนอน
โอ้ฮีโร่บายบอกผมจะนอนข้างบนอะ
ฮีโร่บาย
ไปนอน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 แล้วจะนอนแล้วเนี่ยเอ้า
นอนเลยครับ นอนเลยครับ
เดี๋ยวก็ต้องยานานอะไรกัน จะไป
<laughs> ฮีโร่บายชมวิวครับ
ผมแหละพี่
นอนแล้วครับ
โอ้โหพี่ฮีโร่บายหันหน้ามาแล้วไม่มีชื่อแล้วเป็นตัวจริงนะโอ้โหเลย
ไอ <laughs> โอเคครับ ขอจบคลิปบนนั้นเพียงเท่านี้
ทำไมไม่กดอ่ะ
เฮ้ย TNT ขัดข้องเลยวะ
กดแล้ว อย่าบอกนะว่า เอา redstone หาย
เฮ้ย
ใครมาวาง redstone ทับเนี่ย
ใครมันมาเอาออก
สี มึงลองกดใหม่ดิลองกดใหม่ดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดครับอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
ตัดสายก่อนกดดิกด ดิ กดดิสี
กดแล้ว
นี่กดแล้วเหรอเนี่ย
พี่ครับถ้ามันขึ้นลงขึ้นลงอย่างนั้นแล้ว redstone อันนั้นมันจะใช้ไม่ได้
เอาเหรออ๋อขัดข้องขัดข้อง เอาแล้วให้พี่ทำไงอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ต้องให้มันเอียงมาเนี่ยต้องให้มันเอียงมาเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาน้องต้องเข้าใจว่าเอียงแล้วอะ
แล้ว
redstone มันใช้ไม่ได้ อ่ะใครเก่งเรื่อง redstone พี่ให้เลยไปเลย
ผม
<laughs> ได้อ่ะ มันจะเละมากกว่า
มึงยังจะมาบอกอีกนะว่ามึงเก่งระบบ redstone เนี่ย ไอตอนนั้นมันก็ทำ map เขาพังไปแล้วรอบนึงอะ
เหรอ
ลา ลาลาลา
แง่แง่แง่
เนี่ยพี่ทำอย่างนี้แหละวงจรมันหมุนโอเคไหนใครก็ได้ไปกด TNT หน่อย
กดดิกดดิสีกดดิ
ไป
เจ็บ ปาก
กด
ระบบ redstone ไม่ถึงว่ะ
ต้องตรงนี้เอา repeater ไว้นี่
แสดงว่าจะต้องขยายรูไปอีกหนึ่งรูอะพี่
ไม่พอ repeater ไว้ตรงนี้ใช่ป่ะเลยแล้วก็ stone ก็มา นี่โอเคลองปิดดิลองปิดดิลองไปปิดดิสี
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ปิดอย่าเพิ่งปิดสายมาถึงแค่เนี้ยสายมาถึงแค่เนี้ย โอเคพี่สายมาถึงแค่นี้พี่สายมาถึงแค่นี้
หรอเอ้ยอย่าเพิ่งสีปิดวงจรก่อนปิดวอลปิดก่อน
ปิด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 โอเคพี่ฮะเดี๋ยวผมจะวางอัน repeater ไว้ตรงนี้แล้วก็ redstone วางไว้ข้างล่างหนึ่งอัน
ไหนแป๊บนึงนะ
อย่างนี้นะมาดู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 อย่างนี้นะมาดู
แป๊บนึง พี่เห็นแล้ว
สีลองกดดิสีลองกดดิ เดี๋ยวต้องเอา TNT ออกก่อน
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งกดนะ
ฮีโร่บอยยา
หนึ่งหนึ่ง
จะดู
ต้องเอ้ยพี่ออกไปก่อนพี่ออกไปก่อนออกไปก่อน จะไปดูว่า เดี๋ยวต้องเอา TNT ออกให้หมดก่อน
ไม่ใช่ อย่าเพิ่งเอาออกหมดสิ
ยังไม่หมดเอาออกไปแค่บางชนิดสีกดแล้วใช่ไหม
กดแล้ว
ครับพี่พ่อโทรมา